ทุกคนเตรียมตัว อ้าว กราบนะคะกราบสวยๆลุกขึ้นมากราบก่อน กราบหนึ่ง กราบลงไปค่ะกราบที่นอนกราบที่นอนกราบหนึ่ง กราบสอง
เอาพี่เขากราบแล้วไม่เรียวกราบเร็ว
กราบสามกราบหมอนทางนี้ลูกกราบหมอนทางนี้หมอน ไม่ถูกด้วยเนี่ยเดี๋ยวคุณครูรัตจะ เด็กคนนี้กราบไม่ถูก นั่งใหม่ เด็กคนนี้กราบไม่ถูกอันนั่งกราบหมอนนะลูกนะอ่ะเอาใหม่กราบหนึ่ง กราบสองยังไม่นอน กราบสาม อรหังสัมมาพร้อมกัน กราบ สุปฏิ กราบ อ้าว ลงมือ พุทธเมตตา กราบหนึ่งกราบสอง กราบสาม อ้าวนั่งสมาธิหลับตา สมาธินั่งยังไง นั่งหลับตาค่ะ นั่งสมาธิก่อน สมาธิหลับตา สมาธินะคะไม่พูดหลับตา